บรรดาผู้ที่ดีรอบคอบในทางของเขาก็เป็นสุข คือผู้ที่ดำเนินตามพระธรรมของพระเจ้า ภารกิจมานาประจำวันเต็มใจเสนอ มานาประจำวัน เรื่องราวที่จะเสริมสร้างชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณให้เข้มแข็งและเติบโตขึ้นในทางแห่งองค์พระเยซูคริสต์
สวัสดีครับคุณฟังขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการมานาประจำวันนะครับ สร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์รับหน้าที่ดำเนินรายการ และวันนี้นะครับเราพบกันประจำวันพฤหัสที่31เดือนสิงหาคมปีค.ศ. 2017นะครับในหัวข้อเรื่อง ความงามที่สุขใสของพระเจ้า และพระวจนะของพระเจ้าที่จะทำการใคร่ครวญสามัคคีธรรม รวมถึงศึกษาร่วมกันนะครับก็ปรากฏอยู่ใน พระธรรม โรมบทที่1ข้อ18ถึง25นะครับ พระธรรมโรมบทที่1ข้อ18ถึง25ก็ได้ปรากฏเรื่องราวแล้วก็เนื้อหาทั้งหมดดังต่อไปนี้ว่า เพราะว่าพระเจ้าทรงสำแดงพระพิโรธของพระองค์จากสวรรค์ ต่อความหมิ่นประมาทพระองค์ และความชั่วร้ายทั้งมวลของมนุษย์ที่เอาความชั่วร้ายนั้นบีบคั้นความจริง เหตุว่าเท่าที่จะรู้จักพระเจ้าได้ก็แจ้งอยู่กับใจเขาทั้งหลาย เพราะว่าพระเจ้าได้ทรงโปรดสำแดงแก่เขาแล้วตั้งแต่เริ่มสร้างโลกมาแล้ว สภาพที่ไม่ปรากฏของพระเจ้านั้น คือฤทธานุภาพอันถาวรและเทวสภาพของพระองค์ ก็ได้ปรากฏชัดในสรรพสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้าง ฉะนั้นเขาทั้งหลายจึงไม่มีข้อแก้ตัวเลย เพราะถึงแม้ว่าเขาทั้งหลายได้รู้จักพระเจ้าแล้วเขาก็มิได้ถวายพระเกียรติแด่พระองค์ ให้สมกับที่ทรงเป็นพระเจ้า หรือหาได้ขอบพระคุณไม่ แต่เขากลับคิดในสิ่งที่ไม่เป็นสาระ และจิตใจโง่เขลาของเขา ก็มืดมัวไป เขาอ้างตัวว่าเป็นคนมีปัญญา เขาจึงกลายเป็นคนโง่เขลาไป และเขาได้เอาพระสิริของพระเจ้าผู้เป็นอมตะมาแลกกับรูปมนุษย์ที่ต้องตายหรือรูปนก รูปสัตว์จตุบาท และรูปสัตว์เลื้อยคลาน เหตุฉะนั้นพระเจ้าจึงทรงปล่อยเขาให้ประพฤติอุลามกตามราคะตัณหาในใจของเขา ให้เขากระทำสิ่งซึ่งน่าอัปยศทางกายต่อกัน เพราะว่าเขาได้เอาความจริงเรื่องพระเจ้ามาแลกกับความเท็จ และได้นมัสการและปรนนิบัติสิ่งที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ แทนพระองค์ผู้ทรงสร้าง ผู้ซึ่งควรจะได้รับความสรรเสริญเป็นนิจอาเมน และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวและก็เนื้อหาจากพระวจนะของพระเจ้า ซึ่งก็ปรากฏอยู่ในพระธรรมโรมบทที่1ข้อ18ถึง25นะครับเป็นถ้อยคำเรื่องราวที่นำมาใคร่ครวญสามัคคีธรรมร่วมกันผ่านรายการมานาประจำวันสำหรับวันนี้นะครับในหัวข้อเรื่องความงามสุขใสของพระเจ้า เกาะลอร์ดฮาวเป็นดินแดนสวรรค์ที่มีหาดทรายขาวและน้ำใสราวกับแก้ว นอกเขตชายฝั่งทางตะวันออกของออสเตรเลีย ฉันตกตะลึงในความงามของเกาะเล็กๆแห่งนี้ ตอนที่ไปเที่ยวเมื่อหลายปีก่อน ที่นี่เราสามารถว่ายน้ำเล่นกับเต่าและปลา ฉันเห็นปลาแก้วเขียวพระอินทร์ซึ่งลำตัวส่องสว่างราวกับป้ายโฆษณาว่ายอยู่ข้างๆ ฉันได้พบกับแนวปะการังที่อุดมไปด้วยปลาการ์ตูนสีส้มสดใสและปลาผีเสื้อแถบเหลืองที่พุ่งเข้ามาจูบมือของฉัน ความงดงามจนเกินบรรยายนี้ทำให้ฉันอดนมัสการพระเจ้าไม่ได้ เช่นเดียวกันเปาโลบอกกับเราว่าสรรพสิ่งที่ทรงสร้างสำแดงบางสิ่งเกี่ยวกับพระลักษณะของพระเจ้า ความมหัศจรรย์ของเกาะแห่งนี้ทำให้ฉันได้สัมผัสเสี้ยวหนึ่งของฤทธิอำนาจและความงามของพระองค์ เมื่อเอเสเคียลเผชิญหน้ากับพระเจ้า ท่านได้เห็นสิ่งที่สุขใสประทับอยู่บนบัลลังก์สีฟ้าล้อมรอบด้วยสีอันรุ่งโรจน์ อัครทูตยอห์นก็เห็นภาพเดียวกันนี้ คือพระเจ้าที่ส่องประกายราวกับอัญมณีล้ำค่า ล้อมรอบด้วยรุ้งที่ดูประหนึ่งแก้วมรกต เราได้พบว่าพระเจ้าไม่เพียงแต่ดี และเต็มไปด้วยฤทธานุภาพแต่ยังงดงามอีกด้วย สรรพสิ่งที่ทรงสร้างสะท้อนถึงความงามของพระเจ้าเช่นเดียวกับที่งานศิลปะสะท้อนถึงลักษณะของศิลปิน น่าเศร้า ที่มนุษย์มักจะนมัสการธรรมชาติแทนพระเจ้า ขอให้น้ำที่ใสราวกับแก้วและสิ่งทรงสร้างที่ส่องแสงเป็นประกายนำเราไปถึงพระองค์ผู้ทรงอยู่เบื้องหลังสิ่งเหล่านี้ ผู้ซึ่งมีฤทธิอำนาจและงดงามยิ่งกว่าสิ่งใดในโลก ภารกิจมานาประจำวันร่วมกับคริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ขอเชิญสมาชิกและผู้ที่สนใจทุกท่าน เข้าร่วมงานมานาสัญจรจังหวัดบุรีรัมย์ ภายในงานพบกับเหล่าทีมงานมาสร้างสีสันกับบรรยากาศและกิจกรรมดีๆพร้อมสื่อสิ่งพิมพ์ต่างๆของภารกิจมานาประจำวันนอกจากนั้นท่านจะได้พบกับผู้ก่อตั้งภารกิจมานาประจำวันประเทศไทยอาจารย์นิติเชษฐ์สดุดีวงศ์นำพระพรมาแบ่งปันผ่านพระวจนะและถ้อยคำแห่งการหนุนใจงานมานาสัญจรจัดที่คริสตจักรเมืองบุรีรัมย์ตำบลในเมืองอำเภอเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์วันเสาร์ที่ 16 เดือนกันยายนคริสตศักราช 2017 นี้ตั้งแต่เวลา 9 นาฬิกาถึง 12 นาฬิกาสนใจเข้าร่วมงานอย่ารอนานต้องรีบโทรก่อนรับสิทธิ์ก่อน 088 757 169 และ 02 718 5166-7 และพบกันนะครับกับงานมานาสัญจรที่คริสตจักรเมืองบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ คุณผู้ฟังกำลังติดตามรับฟังรายการมานาประจำวันอยู่ในขณะนี้นะครับ ถ้าคุณผู้ฟังท่านใด มีข้อสงสัยหรือมีคำถามเพิ่มเติมนะครับก็สามารถส่งคำถามติดต่อมายังทีมงานของเราได้นะครับหรือสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นสมาชิกกับภารกิจมานาประจำวัน นะครับเพื่อติดต่อขอรับหนังสือคู่มือเฝ้าเดี่ยวมานาประจำวัน นอกเหนือจากนี้นะครับสนใจต้องการอยากจะนำรายการที่รับฟังไปเปิดออกอากาศผ่านทางสถานีวิทยุหรือเสียงตามสายในสถานที่ต่างๆนะครับหรือจะนำไปใช้เกิดประโยชน์นอกเหนือจากนี้ก็สามารถติดต่อขอรับต้นฉบับรายการได้นะครับและทั้งหมดนี้ไม่เสียค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับติดต่อผ่านช่องทางดังนี้จดหมายหรือไปรษณียบัตรจ่าหน้าซองส่งถึงภารกิจมานาประจำวันตู้ปน35ปนฝ หัวหมากกรุงเทพ10243ผ่านทางโทรศัพท์นะครับติดต่อได้ที่หมายเลข 02 718 5166-7 แล้วก็เว็บไซต์นะครับที่ www.thaiodb.org และมาถึงในช่วงสุดท้ายของรายการนะครับก่อนจากกันไป ข้อคิดสำหรับวันนี้นะครับได้กล่าวไว้ว่า ความงดงามของสรรพสิ่งที่ทรงสร้างสะท้อนความงามของพระผู้สร้างและทั้งหมดนี้ก็คือรายการมานาประจำวันสร้างสรรค์และผลิตรายการโดยภารกิจมานาประจำวันและผมสันทัศน์พร้อมทีมงานล่ำลากันไปก่อนนะครับพบกันใหม่กับรายการในโอกาสครั้งต่อไปสำหรับวันนี้ขอพระเจ้าทรงอวยพระพรสวัสดีครับ
พระเยซูทรงชักจูงดวงใจของข้าให้เข้ามาใกล้ พระองค์ทรงงามยิ่งกว่าท้องฟ้าเวลาเรื่องโนไทย แม้ภาพนั้นงามเพียงไรก็ตามพระองค์ยังทรงงามกว่า พระองค์ทรงงามมากขึ้นนักหนายิ่งงามขึ้นทุกเวลา ไม่อาจบอกให้หมดความหมายว่างามนักสักเพียงไร ยิ่งงามกว่านั้นเมื่อเราขึ้นไปถึงสวรรค์ เมืองไหล พระรัศมีรุ่งเรืองของพระเยซูข้าเห็นแต่ไกล พระองค์งามกว่าดอกไม้และงามกว่าดาวรุ่งที่สุขใส ทรงบันดาลใจข้าให้อิ่มหนำสำราญเหลือพันนา พระองค์ทรงงามมากขึ้นนักหนายิ่งงามขึ้นทุกเวลา ไม่อาจบอกให้หมดความหมายว่างามนักสักเพียงไร ยิ่งงามกว่านั้นเมื่อเราขึ้นไปถึงสวรรค์ เมืองวิไล บางครั้งจิตใจชอกช้ำแต่พระเยซูทรงให้ทุเลา ทรงอุ้มตัวข้าแนบชิดไว้กับพระสวงจนหายโศกเศร้า ข้ารักพระเยซูคริสต์เพราะทรงเป็นมิตรรับบาปของข้า พระองค์ทรงงามมากขึ้นนักหนายิ่งงามขึ้นทุกเวลา ไม่อาจบอกให้หมดความหมายว่างามนักสักเพียงไร ยิ่งงามกว่านั้นเมื่อเราขึ้นไปถึงสวรรค์ เมืองวิไล ไม่อาจบอกให้หมดความหมายว่างามนักสักเพียงไร ยิ่งงามกว่านั้นเมื่อเราขึ้นไปถึงสวรรค์ เมืองวิไล